มิ้นจับได้น้องสารภาพทำผู้หญิงท้องให้มิ้นรับเลี้ยง เป็นพี่สาวคนโตของบ้านสำหรับมิ้นท์ชาลิดา ที่มีน้องชายหน้าหล่อสามคนอย่างมอส ม่อน และไมโล โดยล่าสุดมิ้นได้ไปออกรายการทอล์กกระเทย อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด มิ้นได้เล่าวีรกรรมของน้องชาย ม่อนธนชัย ที่ได้โทรแกล้งมิ้นว่า ตัวเองนั้นทำสาวท้อง ซึ่งมิ้นก็ได้เผยว่าล่าสุดมันถ่ายแกล้งมิ้น แล้วก็การแสดงกันทางบ้าน บอกว่าม่อนทำผู้หญิงท้อง แต่นี่ก็ม่อนการแสดงแน่ เพราะว่าเพิ่งเรียน acting มา มันยังจริงไม่พอ เราก็แซะๆถามไปเรื่อยๆ แล้วใครอ่ะ ผู้หญิงคนนี้คือใคร หน้ามันก็เหมือนแบบแอบคิด แล้วก็ไทยๆ ไอจี คือถ้าเป็นใครมันก็ต้องตอบได้เลยไง มันก็หลอกเราไม่ได้ มันก็พยายามจะแสดงใส่เรา มันพูดว่าพี่มิ้น มอนว่ามอนจะไม่รับเด็กคนนี้ พี่มิ้นกับพี่ผาก็แต่งงานกันไปเลยละกัน แล้วรับเด็กคนนี้แล้วบอกว่าเป็นลูกพี่มิ้นนะ